Uni Oil ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพ เสริมการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย และยังมีกระบวนการไซนิกส์ที่มีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึม ให้สารสำคัญของสารสกัดออกฤทธิ์ได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ดูแลสุขภาพทั้ง 4 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น สารสกัดจาก astaxanthin grapeseed oil avocado oil ด้านที่ 2 ลดระดับไขมันในเลือด มีส่วนช่วยลดไขมันเลว LDL เพิ่มไขมันดี HDL ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตสูง สารสกัดจาก rice germ oil Oliveoil black sesame ด้านที่ 3 กลุ่มที่มีโอเมก้า 3 6 9 มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ลดการเสื่อมสภาพของสมอง สารสกัดจาก Sacha inchi oil evening primrose oil flaxseed perilla oil ด้านที่ 4 มีส่วนช่วยเรื่องระบบลำไส้ เรื่องแก้ท้องอืด เรื่องระบบย่อยอาหาร สารสกัดจาก fingerroot turmeric เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา ตัวช่วยดูแลสุขภาพ Uni Oil